อามันจาทำได้แล้วชนบททำไม่ได้ แต่ของเนื่องจากว่าอำเภอบ้านไผ่อำเภอบ้านแฮดดูด ใช้ในพื้นที่ ระดับน้ำก่อนสร้างเนี่ยบางช่วงแล้วก็เป็นช่วงมากด้วยก็คือน้ำไหลลงดินก็คือต่ำกว่าพื้นทรายแต่มีบางช่วงน้ำจะเหนือกว่าพื้นทรายเนี่ยประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ เซนจนแพสูบน้ำของแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเอียงไม่สามารถที่จะสูบน้ำได้แต่หลังจากที่เราถมเพื่อที่จะทำฝายชะลอน้ำเนี่ย ความความกว้างของของฝายที่เราถมเนี่ยสิบสองเมตรแค่วันแรกตอนเย็นน้ำขึ้นมาเก้าสิบเซน หลังจากที่เราทำเสร็จเนี่ยน้ำขึ้นมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนจนถึง สองร้อยเซน เหลื่อมล้ำกันอยู่อย่างเงี้ยเนื่องจากว่าสองข้างทางเนี่ยเขาสูบน้ำขึ้นไปทำการเกษตรน้ำมันก็ตอนกลางคืนตอนเช้าขึ้นมาน้ำก็ลด แล้วก็ตอนเย็นน้ำมันก็เพิ่มขึ้นมาปกติ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือผลประโยชน์ของการเราสร้างสร้างฝายชะลอน้ำตัวนี้ ตรงหัวกะโหลกของระบบประปาส่วนภูมิภาคของชนบท เมื่อก่อนนี้มีน้ำอยู่ประมาณเหนือหัวกะโหลกประมาณสองเมตรหลังจากที่เราสร้างเสร็จนะครับ พลังของการกั้งน้ำของฝายชะลอน้ำสองตัวเนี่ยสามารถดันน้ำ ขึ้นไปข้างบนตรงไอ้หัวกะโหลกสูบน้ำของระบบประปาเนี่ยห้าเมตรแล้วปัจจุบันนี้ก็ขึ้นมาเป็นห้าเมตรห้าสิบแล้ว
ในเขตชลประทานก็ไม่สามารถจะเก็บกักน้ำได้ก็เนื่องจาก ของเทศบาลตำบลเชียงเครือเราเป็นที่เป็นที่ราบสูงนะครับสูงกว่าหนองหานนี่ประมาณแปดเมตรน้ำมวลน้ำทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหน้าแล้งก็จะไหลลงหนองหานเป็นปัญหาที่น้ำใน เขตชลประทานจะไม่มีเมื่อหน้าแล้งนะครับองค์ความรู้ตัวนี้ก็ถือว่า ในการใช้งบประมาณถ้าเราไปทำฝายแบบเก่าๆเป็นซีเมนต์นะครับก็คงไม่ได้ประโยชน์ซึ่งเทศบาลเชียงเครือและหลายตำบลก็ทำก็พังเหมือนเดิมก็ได้มาองค์ความรู้ใหม่ก็มาพบ แล้วก็มาติดตามนะครับก็ได้มาติดตามถึงที่นี่ก็ขอบคุณทางอบต.ศรีบุญเรืองนะครับที่ที่ได้มีแนวทางแล้วก็เป็นต้นแบบในเรื่องการทำการกักเก็บน้ำด้วยฝายซอยซีเมนต์ซึ่งเป็นก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ แตะได้นะครับเป็นที่ กั้นน้ำในแม่น้ำที่ในเขตชลประทานให้มีความยั่งยืน
นั่งเป็นล้านเลยนั่งเป็นล้านแบบแพ็คใส่ถุงนะครับลูกลูกจากได้
นี่บางส่วนก็ต่อยอดแล้วเดี๋ยวนี้มันมี นะครับมีพวก ที่เป็น submerse ที่สูบน้ำลึกได้ที่เป็นโซลาร์เซลล์ครับมันมันช่วยประหยัดของเกษตรกร จุดเลย เนาะเพราะพวกนี้มันสามารถมันมี
ทั้งแผงครับชุดครบชุดเลยครับครับ
อยู่นี่เลี้ยงอึ้งนะครับบ่ต้องไปสู้สกลก็ได้ได้กินนี่
โดด